สวัสดี เอฟ ซี ลุงรวินครับผมนะครับมื้อนี้ สิมานะครับ รีวิวนะครับ สาลีพ่วงของลูกค้าทางหนองกุงศรีนะครับ รีวิวงานดิบให้ ลูกค้านะครับได้เบิ่งของเพิ่นนำ นะครับอยากได้กะ ทักเข้ามาได้ครับผม เบิ่งงานเชื่อมนะครับก่อนลงสีนะครับ ลูกค้าเจ้าของรถเพิ่นก็ติดตามเพจเฮานะครับติดตาม YouTube เฮานะครับตลอดนะครับ ให้เพิ่นได้เห็นนะครับชิ้นงานก่อนลงสีของเพิ่นนะครับว่าสิคือของ เอ่อคันอื่นของลูกค้าท่านอื่นบ่นะครับ นี่ครับการสับการดามคอนะครับ ทำความสะอาดอย่างดีนะครับผม ลงสีก็สิได้เนียนครับ นี่ครับ ขาตรงขาตั้งเฮาก็วางดุมวางหยังนะครับ อันเชื่อมนะครับคล้องคอสอนคอนะครับพอดีกับรถลูกค้าครับ หาสิบแรงครับ ลูกค้าสั่งนะครับเป็นล้อคู่นะหนึ่งเมตรแล้วบนถอดได้นะครับ เปิดได้สามด้านให้กันนะครับผม มีหมวกมีบันไดนะครับ คันนี้ลูกค้านะครับ มาจองเพลาถึงร้านนะครับผม ลูกค้าท่านไหนที่สะดวกมากับมาได้ครับสามารถจองเสือเพลาหรือเอ่อยางนะครับได้นะครับ นี่ครับยางของลูกค้า ยางสดๆเลยนะครับปียางยี่สิบสามนะครับผม ดอกสวยสภาพดีนะครับกระทะไม้นะครับ ยางไหนไม้ทุกเส้นนะครับน็อตไม้นะครับผมทุกโตนะครับ ตัวนี้เป็นเพลาสั่นนะครับผม คันนี้เป็นสเปคนะครับช่วงล่างเป็นล้างน้ำทั้งคันนะครับแดนขางก็เป็นเหล็กล้างน้ำนะครับ ห้องยาวครับเป็นคัดซีหนาซีนะครับผม นี่ครับแผ่นปืนเป็นแผ่นเรียบนะครับความหนาอยู่สองมิลนะครับผม ด้านท้ายนะครับ พวกด้านข้างด้านยางเขาก็สิเก็บร่องก่อนนะครับจังลงสีนะครับเพื่อความสวยงามนะครับผม กันน้ำเข้าน้ำยางน้ำนะครับ งานเชื่อมบานพับครับ หายห่วงครับว่ามีฉีกนะครับผม นี่ครับ การเชื่อมบานพับนะครับ นี่แต้มแผ่นแต้มหมวกนะครับผม ติดทุกเม็ดนะครับ เชื่อมแต้มที่นะครับผม นี่ครับ บ่เรียงว่าเหล็กบาดบ่มีครับ รูปให้เบิ้งนะครับนี่ลงใบกระดาษทรายนะครับ เรียบร้อยนะครับผม ก็คร่าวๆกับประมาณนี้นะครับสำหรับลูกค้าท่านใดสนใจนะครับก็ทักเข้ามาได้นะครับ ทั้งเพจทั้งไลน์นะครับ ศูนย์ เก้า หก ศูนย์ หนึ่ง สอง ศูนย์ แปด เจ็ด แปด นะครับ คันนี้ลูกค้าเพิ่มโซ่กลางนะครับผม ใส่โซ่กลางน้ำนะครับ ส่วนล้าวบนเขาก็จินะครับใส่ซองนี่นะครับ แต่ว่าแยกออกไปเฮ็ดสีตั้งหากนะครับ ตัวล้าวบนนะครับ เดี๋ยวเฮ็ดสีแล้วก็สิจังสีรีวิวให้เบิ่งอีกนะครับผมว่าความสวยงามนะครับ งานเชื่อมงานลงสีแล้วมันสีเนียนซ้ำใดก็ให้ลูกค้าได้เบิ่งได้เห็นประกอบการตัดสินใจนะครับผม ครับผมตอนนี้ลงสีเรียบร้อยนะครับพ่วงนะครับผมกับกระบะปลูกมันนะครับนำส่งลูกค้านะครับตำบลหนองกุงศรีอำเภอหนองกุงศรีนะครับ จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับผมล้อคูนะครับสามเมตรห้าสิบครับผมความกว้างอยู่เมตรแปดสิบครับ มีหมวกมีบันไดนะครับ อันนี้นะครับ ฝากเบอร์โทรร้านเบอร์โทรอูครับ ศูนย์ เก้า หก ศูนย์ หนึ่ง สอง ศูนย์ แปด เจ็ด แปด นะครับ นี่ครับ งานเชื่อมลงสีแล้วนะครับ สวยงามนะครับ เป็นเกล็ดซ้อนอย่างสวยงามนะครับผม การสับนะครับบ่ต้องห่วงนะครับผม ดามหนาๆแข็งๆนะครับ ชุดคอหายห่วงนะครับผม มีบันไดนะครับไต่ขึ้นให้เด็กน้อยได้นั่งนะครับผม สีส้มนะครับ ตัดกับสีเขียวนะครับผม ส่วนตัวรถรายละเอียดเขาก็รีวิวนะครับก่อนทำสีแล้วนะครับ งานเชื่อมนะครับคันนี้ลูกค้าเพิ่มโซ่กลางนะครับผม กว้างเมตรแปดสิบนะครับผม สูงหนึ่งเมตรนะครับราวบนถอดได้นะครับ ตัวนี้ใส่งานสะดวกสบายครับ แข็งแรงนะครับ มาตรฐานนะครับ ใส่เหล็กหนานะครับเหล็กล้างน้ำทั้งคันนะผมคันนี้แลนข้างเหล็กล้างน้ำเบิดนะครับ ช่วงล่างใส่เหล็กล้างน้ำนะครับผม น้ำหนักบรรทุกก็หกเจ็ดตันนะครับน่าสิได้นะครับผมแกอ้อยแกมันนะครับ สวยๆงามๆนะครับ มื้อเช้าสิออกเดินทางแต่เช้าครับก็เตรียมรถให้ลูกค้านะครับผมไปทางก็เก้าสิบกว่าโลเกือบร้อยนะครับ ฝากเบอร์โทรร้านน้ำครับ กระบะปลูกมันนะครับ แปดพัน บาทนะครับ กระบะปลูกมันครับผมสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีอย่างหลายนะครับ รีวิวนะครับให้ เอฟ ซี เฮาได้เบิ่งนะครับผมคิวต่อไปก็สิเป็นทางจังหวัดเลยนะครับผมกับลูกค้าทางเอ่ออุบลนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ขอบคุณลูกค้าใหม่ลูกค้าเก่าทุกท่านครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ